บก.ตุ่นอินเตอร์ร่วมกับยิ่งยงยอดบัวงาม อาภาพรนครสวรรค์ รุ่งสุริยา นางสาวเปรมณัฐนีถนอมจิต ลูกสาวอาจารย์เพทายถนอมจิต พร้อมครอบครัวและคนในวงการบันเทิงหลายคน ถวายหลังคาอเนกประสงค์ณวัดตโนด ตำบลวัดชลอ อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี เพื่ออุทิศแด่อาจารย์เพทายถนอมจิต ผู้ประพันธ์เพลงหักคอไอ้เท่ง พี่ไทยก็เมา ตบให้ตาย แม่ดุเมียด่า รักแม่ไม้ภาคสอง และอีกหลากหลายผลงานเพลง โดยก่อนหน้านี้ได้ทำบุญครบรอบการจากไปหนึ่งปีของอาจารย์เพทาย และบรรจุอัฐิ โดยมีพระประหลัดสุรเชษฐ์เจ้าอาวาสวัดตโนด หลวงพ่อสำเร็จ และพระประหลัดวรวัฒน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดตโนด ร่วมพิธีและอนุโมทนาสาธุ หลังคาอเนกประสงค์นี้ทางวัดจะได้ใช้ประโยชน์ในการกันความร้อนจากแท้งน้ำที่พระสงฆ์และสามเณรใช้ในการปฏิบัติกิจของสงฆ์และกันความร้อนให้กับญาติโยมที่มาร่วมทำบุญที่วัดด้วย